เป็นแฟนกันเวอร์ชันภาษาเหนือ เป็นคนเหนือ
ครับ
คนเหนือ คนเหนือเป็นก็จะนั่งเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเนาะหนูโอเค
ครับ
เป็นคนเหนือเป็นคนเหนือเนอะ
แบบคนเหนือ โอเคครับ
นี่พะเยา นี่เจียงไฮ้นะพี่คนเจียงไฮ้เนอะโอเคห้าสี่สามสองสวัสดีเจ้าอ้าย
ครับ สวัสดีครับ โอ้
อืม
อันนี้คนคนบ้านบ้านไหนครับ
บ้านปากกว่าเจียงไฮ้เจ้า
อ๋อ บ้านมะกาวฮู้จักคนนั่นก็
ไข
ไอ้อย่างก็ที่อยู่หน้าปากซอยอ่ะ บ้านตุงบ้านตุงลม
มาใจเป็นเป็นแฟนกันมาอู้ถึงคนอื่นได้ก่อคุยกันเรื่องของเขาได้ก่อเจ้า
อ๋อ ตัวตัวเป็นลูกหลานไผ
ลูกหลานพญานาคมื่นเจ้า
น้ามื่น
อืม ตัวตัวเหรอ
ไอ้ปะหลวง
อ้ายวันนี้ไปดูหนังกันบอย ใครอยากดูหนัง อยากดูหนัง อยากดูซีรีส์เขมจิราเจ้า
เขมจิราเขมจิราต้องรอดกะ
เจ้าใครดูไปดูแต่กันบอกใครกลัวผีอะน้องกลัวผีน้องกลัวผีลำพึงอะอยู่ในหันหันผีลำพึงอะน้องใครให้อะน้องกลัวอ้าน้องใครยังมีอะไรคือศพเจ้า
เขาบอก
ห้องกลัวผีลำพึง
ส้มส้มอะไร
โอ้ยอ้ายอ้ายอ้ายหนีอะยังโอ้ยอ้ายหนีอะ
หมดเวลาอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย คือเคร่งมากเลยดิเรื่องเวลากูจะบ้า เวลาเป็นแฟนกันอ้ายชอบชวนคุยเนาะ
ครับ
อ้ายมันยากอย่างเลยคุยชอบ
ชอบเล่าขวัญ
เราขวัญตลอดอ่ะ
แม่นเล่าขวัญ ชอบเล่าขวัญ
อืม อืม เอาเถอะเข้าใจอยู่ว่าอ้ายก็มีตัวจริงของอ้ายอยู่น้องก็ฮู้แต่ว่าก็เป็นตัวสำรองก็ได้เป็นอย่าง
ครับ เป็นตัวสำรองนั่งสำรองไปก่อน ครับ
นั่งพอเขาฮักกัน
ครับ
อ้ายก็ไปอยู่กับคนฮักของอ้ายเนอะ
ครับ
ไปเถอะ
โอ๊ะยังมาไล่
ก็ไปอยู่กับ
ครับ
คุณเขมเตอะเนอะ
ป้ากันนะครับ
ไปแล้วกะไปแตกกะหนู
ครับ
ผู้ชายไปเลย ผู้ชายไปจริง กลับแล้วกะ
ครับ
ไปไหนอะไปหาน้ำปิง
เอาหนมเส้นแม่ไปฝากน้องนะ
เอาหนมเส้นของแม่ปี
ครับ
ไปฝากน้องน้ำปิงปีกำลังรออยู่เนาะเออเออเอาเตอะ
ครับ ครับเดี๋ยวน้องรออยู่รออยู่
นี่ถ้าเสียก็เสียเลย กูไม่ได้อย่างเลยเจ้า <laughs> บ๊ายบาย